อันนี้นะครับที่ใช่เป็น trail อันตรงนี้เป็น hiking trail แล้ววันนี้ก็คือวิวสวยมาก เป็นทะเลหมอก
อันนี้ก็คือเทือกเขาแอลป์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งสวิส สวิสแอลป์ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งฝรั่งเศส ยอดสูงๆนี่ก็คือมงบลัง ยอดที่สูงที่สุด
คือสูงที่สุดใช่ อันนี้ก็คือสูงที่สุดก็คือมองบรังนะคะ แต่ว่าปุ๊บมาทางนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสวิสแอลป์ละ สวิสแอลป์ก็จุงฟาวก็จะอยู่ฟาวนี่ไม่ได้สูงเลยเนาะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เองอะ
มาครับ
เนี่ยมองบรัง สี่พันแปดสูงกว่าตั้งเยอะครับ
มาครับ ไหมชนตรงนั้น
ว่าไงครับ
วิวสวยตั้งแต่เช้ายันเย็นจริงๆเลยนะคะ อันนี้เป็นวิวขากลับแล้วประมาณเกือบๆจะห้าโมงสี่โมงครึ่ง แสงกำลังสวยเลย มองเห็นเทือกเขาเป็นสีชมพูเลย ปกติมุมนี้จะมองเห็นทะเลสาบเจนีวา แต่ว่าวันนี้เป็นทะเลหมอกก็เลยมองไม่เห็นทะเลสาบเจนีวา วันนี้นอกจากจะพาไปชมทะเลหมอกบนเทือกเขาแอลป์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นสกีกันค่ะ เป็นลานสกีทางฝั่งฝรั่งเศส ชื่อว่า Mt.Jura ขับรถมาจากเจนีวาประมาณ ยี่สิบ กว่าโล แต่ว่าทางจะคดเคี้ยวหน่อยขึ้นภูเขาก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ มีโรงเรียนสกีเหมาะสำหรับเด็กๆ แล้วก็มือใหม่อย่างบ้านเรา วันนี้หมอกหนามาก คือพยากรณ์อากาศบอกว่า sunny นะ แต่ว่านี่หมอกหนาตั้งแต่เจนีวามาเลย
โอ้ my god สวยมากอ่ะ
ก็คือพอพ้นหมอกขึ้นมานี่สวยเลย
โอ้ย ต้องจอดแล้วอ่ะ
เห็นฟ้าแล้วดีใจ
โห ทะเลหมอก
แต่ว่าทำไมอยู่ดีๆมันถึงมีเมฆเยอะขนาด
ใช่ ก็นี่คือทะเลหมอกของแท้เลยไง พอเราขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นแบบ เนี่ยทะเลหมอกเลยอะ
เหมือนเป็นทะเล
เออ อันนี้นะครับ ที่ใช่เป็น trail อันตรงนี้เป็น hiking trail แล้ววันนี้ก็คือวิวสวยมาก เป็นทะเลหมอก <laughs>
นี่คือลุ้นตลอดทาง ก็คือตอนแรกข้างล่างหิมะละลายหมดแล้วนะ ก็จะลุ้นว่าจะเล่นสกีได้ไหมวันนี้ แต่พอพ้นระดับเมฆขึ้นมาคือสวยเลย อ่า เริ่มเห็นหิมะแล้วน่าจะพอได้อยู่
ยังพอมีนะ ดูก็ยังพอมี ไม่รู้จะเล่นได้แค่ไหน อ่ะเขาคนเดียวเลยนะ มันก็จะตึงอัตโนมัติใช่ไหม ไม่มีคนจับให้ด้วยตอนนี้คนน้อยแล้วไหวไหมเนี่ย โอเค เร็วเหมือนกันนะไอเนี่ย สูงด้วย ใช่ actually like very fast since from the beginning เลยอะเออ
ก็คือพี่เจมี่เคยไปเล่นสกีกับที่โรงเรียนมาสี่ครั้งเมื่อปีที่แล้ว จริงๆก็คือเมื่อมกราคมต้นปีนี้เอง สี่ครั้งก็เลยพอได้อยู่
โอ้ยเก่งแล้ว สบายมากโอ้เป็นไง สบายชิวๆ เออ ถ่ายวิดีโอด้วย
มือใหม่ของแท้ก็คือคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ อันนี้นี่คือเป็นการเล่นสกีครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี เล่นครั้งสุดท้ายเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ก็ยังไม่วายถือกล้องถ่ายจนได้ นี่ถ้าเกิดป๊าป๊ามาเห็นนี่ต้องดุแน่นอน
ให้ให้ follow you มามาว่าจะตามไม่ได้นะ มามาขอไปแบบค่อยๆแล้วกันนะ โอเค โอเค ลงเลย เจมี่ลงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมามาตามไป We are going down the mountain. Look at the view. ดูสิชัดมากเลยวันนี้ เออ สวยมาก like heaven เลยอะทุกโค้งนะคะ สวยทุกโค้งนะคะ เนี่ย
แค่ข้างบนนี้แหละ ถ้าไป under ทะเลหมอกก็ไม่
เออ
ไม่
รีบถ่าย เนี่ย เด็กลงมา ใช่ นี่ก็คือจุดที่เราแวะตอนขามา ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ ตอนแรกพี่เจมี่ถามอยู่เลยว่าจะยังสวยอยู่ไหม ไม่สามารถวางกล้องได้ สวยทุกมุม โอ้โห นี่คือวิว super panorama เนี่ย ทุกโค้งนะคะ สวยทุกมุมจริงๆนะคะ นี่มันสวยแบบ
จอดรถลงมาถ่ายหน่อย เด็กๆไม่ยอมลงนะคะ อยู่บนรถบอกว่าวิวเดิมๆ ไม่ตื่นเต้นกับวิวเท่าไหร่ มีป๊าป๊ามาม้าเนี่ยแหละ โอ้โห ตื่นเต้นกับวิวมาก ขับขึ้นมาจากเมืองเจนีวาแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าโลเท่านั้นเอง วิวพาโนรามาแบบสุดๆ ฝั่งนี้ที่เห็นสูงๆก็คือจุงฟราว แล้วก็สวิสแอลป์ มาจนถึงเขตฝรั่งเศส แล้วก็เฟรนช์แอลป์ มองบลัง ยอดที่สูงที่สุดฝั่งขวาก็คือมองบลัง ส่วนสูงที่สุดฝั่งซ้ายนั่นก็คือ